แม่แม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมิกคือของมันเยอะอ่ะแม่เลยมาช่วยกินอ่ะ แม่ระดาทำอะไรผิดเหรอ
เปล่าหรอกครับมิกแค่อยากมองหน้าแม่ให้นานๆนะครับ เวลาที่แม่ไม่อยู่มิกจะได้จำหน้าแม่ได้ไงครับ แม่ดาดาทำงานอะไรเหรอครับ ทำไมแต่ก่อนมิกไม่เคยเห็นแม่ดาดาเลยเหรอครับ
แม่เหรอ แม่ก็ เป็นสายลับไง รู้จักไหม อืมเป็นสายลับอย่างนี้ แม่ระดาต้องไปคอยอารักขาท่านประธานาธิบดีก็เลยยุ่งๆไม่ได้อยู่กับน้องมิกเลยอ่ะ
แต่ประเทศเราไม่มีประธานาธิบดีนะครับ
ทำอะไรคุณ
แม่บอกว่าแม่เป็นบอดี้การ์ดให้ประธานาธิบดีครับพ่อปา
แม่โกหกนะครับ แม่เขาเป็นนักเขียน ก็เลยมีจินตนาการสูงส่งกว้างไกลไปหน่อย
เดี๋ยวแม่มานะ อยู่ตรงนี้แล้วชอบจินตนาการว่ากำลังฆ่าคน
เดี๋ยวพ่อมานะครับลูก
ครับ
คุณคุณจะไปไหนอะ
ไปไหนก็ได้เพราะฉันมีจินตนาการที่กว้างไกลไง
นี่คุณโกรธที่ผมบอกน้องมิกไปแบบนั้นใช่ไหม
แล้วถ้ามีใครมาบอกว่าคุณโกหกต่อหน้าคนอื่นดูบ้างไหมล่ะ คุณจะได้รู้ไงว่ามันรู้สึกยังไงอะ
แล้วผมพูดผิดตรงไหนอะ
ฉันก็แค่อยากเล่นกับเขา สอนให้เขามีจินตนาการน่ะ คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากให้ฉันเป็นแม่อะ ก็นี่ไงคุณฉันก็เป็นแม่ให้น้องมิกอยู่นี่ไง
คุณจะอ้างอะไรก็อ้างได้ แต่อย่ามาอ้างว่าคุณเป็นแม่น้องมิก
ใช่ ฉันจะไปหาเงินมาคืนคุณ แล้วคุณนะ ก็ไปหาคนมาเล่นละครใหม่กันแล้วกัน